สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัย เดอะบัว JO2 Official นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์นำเด้อค่ะเด้อ เป็นจั่งใดค่ะ มื้อนี้อิ่มบุญไปนำกันบ่ แม่บัวได้ไปทำตัวเหมือนไปร่วมบวงสรวงด้วยนะคะ มื้อนี้ก็นั่งเฝ้าหน้าจอตลอด เพิ่นพาสวดบทใดแม่บัวก็สวดนำตลอดค่ะ แม่บัวก็สาธุ ขอให้มีเงินมีทองปังๆ ดังๆ เฮงๆ คือจั่งที่พระอาจารย์เพิ่นเว้าเนาะ ที่อาจารย์เพิ่นเว้ามื้อนี้เนาะ เพิ่นให้พร ให้ศีลให้พรลูกๆ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทีมผู้บริหารนะคะ มื้อนี้ก็ทุกคนก็มาในชุดสีขาว โดยเฉพาะอีหล่านะพี่น้องคะ ชุดกระโปรงสีขาวน่ารักมาก แต่งตัวถูกใจแม่บัวอีกแล้วมื้อนี้ แล้วก็ทุกคนก็มาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มาบวงสรวงใหญ่ก่อนเปิดฤดูกาลสาวน้อยวง 1 วง 2 นะคะ มื้อนี้กะผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอบวงสรวงเสร็จสายฝนกับเทลงมาเหมือนเทวดาพรมน้ำมนต์นะพี่น้องคะ ตกมื้อนี้ มื้ออื่นบ่ตก มื้อแลงบ่ตก มื้ออื่นบ่ตก มื้อฮือกะจั่งตกกะได้ค่ะ หรือบ่ตกกะได้ กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ แต่ว่าที่แม่บัวประทับใจมื้อนี้เนาะ ประทับใจลูกสาวค่ะ ประทับใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮานี่แหละค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ทุกๆ คนกะมีความประทับใจหลายๆ คน แต่ว่าแม่บัวจะขอเกริ่นขอเว้าเรื่องลูกสาวขึ้นมาจักหน่อย เป็นความประทับใจที่ คือนางคิดได้ นางมีความแบบว่าเฉลียวฉลาด มีความ คือสิว่าจั่งใดล่ะ พื้นฐานนางเป็นคนอ่อนโยน นางเป็นคนเคารพนบน้อม นบนอบ เป็นเคารพ เป็นคนที่มีความเอกลักษณ์ของความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ อยู่แล้ว แล้วที่นี่ วันนี้น้องมาในกับพี่หมอนอิงนะคะ ถือพานพวงมาลัยพวงใหญ่มากค่ะพี่น้องคะ มาไหว้คุณย่าสุภาพ มาไหว้พ่อโจแม่นุช พ่อนนท์แม่บี ลุงอำนาจ ป้าลำพันธ์ แล้วก็มีหลายๆ คน พ่อการชัย พี่วัดศิวดล พ่อต้น แล้วก็มีพี่ที่แม่บัวเห็นเนาะ ก็มีพี่มอสที่เพิ่นเอิ้นพ่อมอสเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ เป็นคนที่ต้องดูแลเสียงให้อีหล่า ดูแลไมค์ให้อีหล่าเนาะ คือนางทำให้เราเห็น นางทำให้เราเห็น แล้วก็เหมือนว่ามีความเป็นผู้นำในหลายๆ ด้านนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ เอาแม่บัวเชื่อว่า พอนางนำแล้วก็สิมีผู้ตาม ในสิ่งที่ดีๆ เหมือนเวลาจะขึ้นเวที นางไปไหว้พ่อโจ ไหว้พระ อยู่รถพระนั่นแหละพี่น้องค่ะ แล้วก็กลายเป็นประเพณีของหลายๆ คน แล้วก็กลายเป็นนางต้องทำทุกวัน เหมือนไหว้อ้อไหว้ครู เหมือนที่นางเคยพูดว่า ถ้าวันไหนไม่ได้ไหว้ เหมือนไม่มีความสบายใจในการร้องเพลง เหมือนมันติดมันขัดอีหยังพี่น้อง แล้วก็แม่บัวมาเห็นพี่หมอนอิงถือพานพวงมาลัยแบบเต็มพานเลยนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็อาจจะมีหลายๆ คนอีกที่เฮาบ่เห็น กล้องเพิ่นบ่ได้ถ่ายไปให้เบิ่งหมดเนาะ แต่เฮาเห็นในสิ่งหนึ่งที่แม่บัวเห็น หรืออย่างหนึ่งที่แม่บัวเห็นก็คือว่า เห็นความน่ารัก ความมีสัมมาคารวะของอีหล่า แสดงออกต่อทุกๆ คนนะคะ พี่น้องคะ ทุกคนก็ยิ้ม ทุกคนก็แบบมีความสุข ทุกคนก็บ่คิดว่า บางคนก็บ่ได้คิดถึงว่าสิไหว้กันมื้อนี้ อีหล่า แต่ว่าอีหล่าเฮ็ดให้เห็น แล้วก็สิมีน้องๆ ในทีมงาน หรือว่าสิมีหลายๆ คนในทีมงานในองค์กรสาวน้อย 1 สาวน้อย 2 เอาเป็นตัวอย่าง เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่น แล้วก็ขลังมากนะพี่น้องคะ มื้อนี้แม่บัวก็ส่ำว่าได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศของเพิ่น เพราะว่าเปิดไลฟ์สดไว้เนาะ ก็เบิ่ง ฟังแหน่ เบิ่งแหน่ ทำงานไปแหน่เนาะพี่น้องคะ แล้วก็ประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ นางเป็นผู้นำด้าน 5 ส ค่ะพี่น้องคะ พาน้องๆ ในวงเก็บขยะค่ะ ถือถุงยางเก็บขยะ อันนี้ก็อีกละค่ะ แม่บัวเห็นแล้วแม่บัวก็ยิ้ม ยิ้มอีกแล้วนะคะนะ ยิ้มอีกแล้ว เป็นอีหยังที่ขอเว้าเรื่องลูกสาว ขออวยลูกสาว ไม่ใช่อวยค่ะวันนี้ ไม่ใช่อวยลูกสาว แต่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจ ที่เราดีใจที่เห็นนางเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คือบ่ได้มาจากการเสแสร้ง ไม่ได้มาจากการที่ทำเพื่อให้คนเห็น แต่นางทำเป็นกิจวัตรของนางอยู่แล้ว แม้แต่อยู่บ้านเอง อยู่ที่ศรีสะเกษเอง นางก็เฮ็ดครัวกวาดบ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ยกนั่นยกนี่ คือต้อนรับขับสู่คนที่ไปที่มาอยู่แล้ว คือเหมือนปีที่แล้วที่เปิดวงใช่ไหมคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนรับ คอยรับผู้ใหญ่ ต้อนรับผู้ใหญ่ เอาผ้าไปเช็ดโต๊ะเช็ดหยัง อย่างที่มีข่าว มีหยังออกมา มีคนชื่นชมมาเนาะค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 19 เป็นวันแฟนมีตติ้ง กินโต๊ะจีน ฟังหมอลำ พ้อแฟนคลับเนาะพี่น้องคะ กะสิมีการไลฟ์สดฮอดตี 2 สำหรับแม่บัวก็ไปปูสาดรอหน้าฮ้านแล้วค่ะพี่น้องคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเปิดฤดูกาลนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้จองกะบัตรจองตั๋วกะเข้าไปจองนะคะเนาะ 2 วัน 234 บาท แม่บัว หวังว่าถ้าแม่บัวได้งัวแม่บัวก็สิให้พ่อนนท์เด้อแม่บัวสิ ยกให้ส่งต่อให้พ่อนนท์นะคะแม่บัวสิเอาพับใส่กระเป๋ากลับบ้านเนาะเพราะบ่มีผู้เลี้ยงนะพี่น้องคะขอให้ได้เด้อสิได้เอาวัวไปให้พ่อนนท์ <laughs> ดูแลต่อนะคะเนาะพี่น้องคะพ่อนนท์ว่าเพิ่นสิรับซื้อว่าซั่น แล้วก็เว้าเรื่องพ่อนนท์แล้วแม่บัวก็มีเรื่องหนึ่งที่อดเว้าบ่ได้ละเมื่อคืนนี้ ก่อนหน้านั้นแม่บัวเคยเว้าเรื่องมื้อวานนี้แม่บัวเคยเว้าเรื่องว่าพออีหลามาฮอดเวทีก็มาขอเงินพ่อโจแม่นบ่มื้อก่อนหน้านั้น บาดที่นี่ขอเงินพ่อโจไปเลี้ยงน้ำพี่ๆคอนวอยเนาะค่ะ แล้วก็ เมื่อคืนนี้สร้างวีรกรรมอีกแล้วค่ะ นางบอกว่าให้พ่อนนท์ เอาหัวหมูมาไหว้มันฝนบ่ตกว่าซั่น ไหว้ไสไหว้ต้นไม้ตรงกลางสนามกีฬาบ้านแพงพี่น่ะ สนามหน้าที่ว่าการบ้านแพงนี่มันสิมีต้นไม้ ต้นบักใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ค่ะ เป็นฮ่มไม้ เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิ บอกอีหลาบอกว่า ถ้าฝนไม่ตก อีหลาเพิ่นบอกพ่อนนท์กับแม่บีว่า ถ้าฝนบ่ตก ให้พ่อนนท์เอาหัวหมูมาไหว้ว่าซั่น เอาพี่น้องคิดว่าจั่งใด คือนางสิมีคำเว้าที่บ่ต้องไปบ่ได้แต่งเติมอีหยังเลยค่ะ เพิ่นคือเพิ่นคิดได้เพิ่นบอกเลย คือจั่งมีแนวบอกเพิ่นแม่นบ่พี่น้อง แม่บัวคิดว่าจั่งซี้เด้คือจั่งมีผู้มาแฝงมาบอกเพิ่นนี่อยู่ๆเพิ่นก็บอกจั่งซี้ในคลิปพ่อนนท์แม่บีเนาะเพิ่นว่า ให้พ่อนนท์เอาหัวหมูมาไหว้ว่าซั่น เอา พี่น้องคิดคือแม่บัวบ่เข้าไปเบิ่งในคลิปพ่อนนท์เด้อค่ะ เพิ่นอยู่ๆเพิ่นก็เว้าขึ้นมาจั่งซี้เนาะ แล้วก็ขอให้สิ่งที่อีหลาเว้านั่น ผ่านพ้นไปด้วยดีบ่ให้มีฟ้ามีฝนเป็นสาวน้อยปลอดฝนเหมือนทุกๆปีนะคะ แล้วก็เดินทางเข้ามากทมแม่บัวจะต้อนรับอยู่ที่กทมนะคะจังไดกะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้พ้อกันซ้ำนี้สักกันเด้อฝากช่องชัยเดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า